สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ UCL Live นะครับผม คุยกันสดสดคุยกันเนื้อเนื้อเน้นเน้นๆนะครับผมกับ ยูฟ่า Champions League นะครับไม่ได้มาคุยกันเสียนานเลยทีเดียวนะครับ ก็เว้นบ้างนะครับผมก็สัปดาห์นี้ก็กลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับเอ่อคืนวันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับผมหรือ สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันนี้มีฟุตบอลทำการแข่งขันมากมายหลายต่อหลายคู่แต่เวลา บวกหนึ่งชั่วโมงนะครับผมจากเดิม ห้าทุ่มสี่สิบห้า จะเป็นเที่ยงคืนสี่สิบห้า ตีสองเป็นตีสามนะครับ ก็เริ่มกันตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับผม อ่าเป็นเกมที่สี่ของรอบพบ อ่าพบทั้งหมดแปดทีมนะรอบเรียกว่า league stage นี่นี่เขาจะมีบอกอยู่ว่า league stage นะครับ ดูตารางคะแนนกันสักนิดนึงครับ แอสตันวิลล่าครับมีเก้าคะแนน นะครับผมลิเวอร์พูลก็มีเก้าคะแนนแต่วิลล่ายิงหกไม่เสียเลย ลิเวอร์พูลได้หกเสียหนึ่ง นะครับบวกหกกับบวกห้าต่างกันแค่นิดหน่อยนะครับแต่มีเก้าคะแนนเท่ากันแมนซิตี้ อ่าโมนาโกแบรสเลเวอร์คูเซ่นอินเตอร์สปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็อาร์เซนอลมีทีมละเจ็ดคะแนนครับ โอ้สนุกมากๆยังต้องลุ้นกันยาวๆ นะครับบาร์ซ่าขนาดยิงไปสิบลูกยังมีแค่หกคะแนนเพราะดันไปแพ้เกมหนึ่ง นะครับโอเค คราวนี้มาดูโปรแกรมการแข่งขันนะครับ พี เอส วี เจอกับคิโรนา นะครับผมสโลวานบราติสลาวากับดินาโมซาเกร็บ โบโลญญากับโมนาโกดอร์ทมุนด์กับสตวมกราซเซลติกไลป์ซิก เรียวยูเว่นะครับลิเวอร์พูลเลเวอร์คูเซ่นนะครับชาบีอลอนโซจะได้เจอทีมเก่าสมัยตัวเองเป็นนักเตะด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เป็น โค้ชของทางเลเวอร์คูเซ่นแต่ว่ามาเยือนลิเวอร์พูลซึ่งตัวเองเคยเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับสำหรับชาบีอลอนโซหรือว่าคุณชายนะครับ แฟนลิเวอร์พูลรู้จักกันดีนะครับแฟนหงแดงรู้จักกันดีส่วนคู่นี้ก็มันครับเรอัลมาดริดกับเอซีมิลาน นะครับผมแล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับ จริงๆยังมีคู่อื่นอีกซึ่งจะทำการแข่งขันกันในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะครับมีคลับบรูชกับแอสตันวิลล่าชัคเตอร์โดเนตกับยังบอยเบิร์นไบเยิร์นมิวนิกกับเบนฟิก้าเฟเยนูร์ดกับซาลบวกเซเวน่าชเวสดากับบาร์เซโลนาอินเตอร์กับอาร์เซนอลปารีสแซงต์แชร์กแมงกับแอตเลติโกมาดริดสปาร์ตาปาร์กับแบรสสตุตการ์ดกับอตาลันตาโอ้โหน่าสนใจนะครับแล้วเตะกันอีกทีนู่นเลยครับคืนวันอังคารที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนต่อเช้าวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน ที่จะถึงนี้ครับผมวันเกิดของโรเบโตบัญชินี <laughs> นะครับโอเค ก็ วิเคราะห์กันเลยดีกว่านะครับ พี เอส วี กับคิโรนา พี เอส วี กับคิโรนาคู่นี้ ฟันธงง่ายๆไปเลย พี เอส วี เป็นทีมที่เล่นในบ้านดีคิโรนาก็สเปซสปะนิดหน่อยเวลาออกนอกบ้าน พี เอส วี คิโรนาแต่บอลบอลสเปนยังดูแบบมีเกรดที่เหลื่อมๆบอลฮอลแลนด์อยู่นะแต่ พี เอส วี ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็ง เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมให้เสมอแล้วกันสัก สองสอง นะครับไม่ได้ยิงกันแหลกเพราะเป็นทีมที่มีเกมรุกที่ดีด้วยกันทั้งคู่คมด้วยกันทั้งคู่นะครับดูแล้วน่าจะยิงกันได้ทั้งคู่และยิงกันเยอะด้วยเสมอกัน สองสอง แล้วกันนะครับสโลวานบาติสลาวากับเดโมซาเกร็บสโลวานบาติสลาวาเดโมซาเกร็บคู่นี้ถือว่าเป็นทีมเกรดรองลงมาเลยนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะเป็นทาง ซาเกร็บนะครับยังดูดีกว่าจะบุกชนะสโลวานบาติสลาวาสัก สองหนึ่ง แล้วกัน นะ โบโลญญาโมนาโกคู่นี้ให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง เลย สูสีมากๆโบโลญญาอาจจะเป็นทีมที่ไม่ได้ดูแข็งแกร่งมากในเซเรียอาแต่ว่าถือว่าผลงานดีมากในฤดูกาลที่แล้วนะครับโมนาโกนี่เป็นทีมที่เป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งในลีกเอิงเลยครับลุ้นแชมป์อยู่ในเวลานี้นะครับก็น่าจะจบที่เสมอหรือถ้ามีผู้ชนะผมคิดว่าเป็นโมนาโกดอร์ทมุนด์สโตมการ์ดดูนี่ดอร์ทมุนด์น่าจะชนะสโตมการ์ดได้เพราะขนาดเจอไลป์ซิกยังชนะมา สองหนึ่ง แล้วเพราะฉะนั้นดูแล้วเกมนี้ไม่น่ามีปัญหาจะชนะสโตมการ์ดสัก สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็เซลติกไลป์ซิกคู่นี้เซลติกเล่นในบ้านถือว่าแข็งแกร่งแต่ไลป์ซิกเองก็ถือว่าเหนียวเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ ลีวกับยูเว่ ลีวว่าแน่ๆน่าจะแพ้ยูเว่ผมว่าลีวแพ้ยูเว่ ลีวแพ้ยูเวนตุสศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วกันครับยูเวนตุสบุกชนะลีว หนึ่งศูนย์ นะครับ ลิเวอร์พูลเลเวอร์คูเซ่นเซติก่อนที่ผ่านมา อ่าเคยเจอกันใช่ครับ ลิเวอร์พูลเคยชนะเลเวอร์คูเซ่นมาก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับผมว่าปี สองพันสอง นะในแอนฟิลด์นะ ก่อนไปไปเยือนไบอารีนาแพ้ สองสี่ นะครับผมเลเวอร์คูเซ่นชนะลิเวอร์พูล สี่สอง ใช่ไหมตอนนั้นมีเคลส์ท็อปโมเลอร์นะครับผมเป็น กุนซือนะครับของทางห้างขายยานะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลเป็นเฮียโปนครับเชอราอูริเย่นะครับผมแล้วก็เฮียโปนก็แพ้ทาง เขา ท็อปโมเลอร์ไปนะครับด้วยสกอร์รวม สามสี่ นะครับตกรอบแล้วเลเวอร์เข้ารอบแล้วไปชิงกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลชนะเลเวอร์คูเซ่น สองหนึ่ง นะครับยังจำกันได้ใช่ไหมครับที่ซีดานยิงสวยๆ นะครับโอ้เลเวอร์ถึงเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับ ในยุคนั้นเมื่อปี สองพันสอง แล้ว สองพันห้า มาเจอกันอีกรอบนึงครับ เลเวอร์ เจอกับลิเวอร์พูลอีกแล้วนะครับผมและลิเวอร์พูลชนะเลเวอร์ที่แอนฟิลด์ไปก่อนครับ สามหนึ่ง ไปเยือน เลเวอร์คูเซ่น นึกว่าจะ โดนยิงคืนสรุปยิงเขาเพิ่ม สามหนึ่ง สรุปตรงนั้นชนะไป หกสอง นะครับ ใช่ตอนนั้นเป็นอะไรนะเขาออเกนทาเลอร์ใช่ไหมไอ้บ้านนอกนะครับผมเป็นฉายาเขานะตอนนั้นเป็นไปว่าเขานะผมไม่ได้ว่าเขานะเป็นฉายาเขาไอ้บ้านนอก เขาเอาเกนทาเลอร์นะครับเจอกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลที่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น สองพันห้า นี่เปลี่ยนโค้ชยังวะไม่ได้โรเจอร์ป่ะ <laughs> อาจจะใช่หรือเปลี่ยนแล้วยังไม่หรือยังไม่เปลี่ยนวะหรือเป็นเฮียโปนอยู่ นะครับเพราะมันดูไม่ได้ด้วยถ้าแต่จำเลเวอร์ได้ว่าเลเวอร์เป็นเขาออเกนทาเลอร์แล้วก็เจอกันอีกรอบหนึ่งเป็น นัดกระชับมิตรนัดกระชิบมัด <laughs> กระชับมิตรกระชับมิตรนะครับผมลิเวอร์พูลชนะเลเวอร์คูเซ่นสามประตูต่อหนึ่งคือพูดง่ายๆว่าเลเวอร์ชนะลิเวอร์ได้หนเดียว ในห้างขายยาเอาชนะหงแดงได้หนเดียวหงแดงชนะในห้างขายยาได้ถึงสี่หน นะครับจากการพบกันห้าครั้งหลังสุดเพราะฉะนั้นเกมนี้ ก็ต้องฟันธงไปว่าเป็นลิเวอร์พูลครับจะชนะเลเวอร์ผมว่าบุดวิด น่าจะ สองหนึ่ง ลิเวอร์พูลสองเลเวอร์คูเซ่นหนึ่งถึงแม้ว่าเคเลเฮอร์จะมาออกทำสงครามประสาทนะครับอาจจะทรงเหมือนปากดีนิดนึงในการที่ไปพูดถึงชาบีอลอนโซอย่างนั้นนะครับ แต่ผมว่าสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นลิเวอร์ที่เบียด เลเวอร์ได้หงแดงจะเบียดชนะได้ สองหนึ่ง นะหมดวิดนะ นะครับ มาดูตัวผู้เล่นสลิดหนึ่งทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับเจ้าถิ่น เอ่อ line up possible possible line up นะครับ หงแดงลิเวอร์พูลมาระบบ สี่ สาม สาม ครับมีเควินเคเลเฮอร์เป็นผู้รักษาประตูครับอลิสันเบเกอร์อลิสันเบเกอร์ยังไม่หายเจ็บนะครับ ใช่ครับยังคงเป็นโอกาสของเคเลเฮอร์ต่อ นะครับ กองหลังใช้เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับอีบาอีมาโคนาเต้นะครับเห็นหายเจ็บกลับมาทันนะครับเห็นบอกเจ็บแขนมันโดนฟันไดเหยียบนี่แหละครับ กลับมาทันนะครับแล้วก็เฟอร์กิลฟันไดเฟอร์กิลฟันไดก็ได้ลงนะครับแล้วก็แอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับ กองกลางมีโดมินิกสโบสไลนะครับเกมนี้เราไปเจอไลป์ซิกเจอทีมเก่าด้วยนะครับ แล้วก็แลนกาเบนเบชนะครับกาเบนแบกนั่นแหละครับแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับโมเบซาร่าดาวินนูนเยสนะครับผมไม่ค่อยเก่งในบ้านครับในบ้านชอบยิงไม่ได้เก่งเกมเยือนครับตอนเป็นเล่นเป็นทีมเยือนดาวินนูนเยสยิงได้เยอะกว่านะครับผมรู้สึกว่าอย่างนั้นแล้วก็หลุยดีอาร์ตครับผมส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของชาบีอลอนโซนะครับผมคุณชายนะครับ อดีตกองกลางลิเวอร์พูลครับมาเจอทีมเก่าในเกมนี้นะครับผมในสมัยเอ่อเป็นทีมที่สมัยตัวเองเป็นนักเตะนะ ยังไม่เคยคุมเร็วยังไม่เคยคุมลิเวอร์พูลแต่ว่าเคยเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับสำหรับชาบีอลอนโซนะครับ จะได้ดวลกึ่งกับทางอาร์เน่สล็อตด้วยเอออาร์เน่สล็อตชาบีอลอนโซนะครับผมโค้ชเอ่อโกเป็นลูคัสราเดกกี้นะครับ มือหนึ่งทีมชาติฟินแลนด์เฝ้าเสานะครับกองหลังสามคนใช้เปียโรฮิงคาปี้นะครับ โจนาธานตาแล้วก็ เอ็ดมอนด์ทับโซบากองกลางมีอเล็กซ์กิมาโดนะครับทีมชาติสเปนนะครับแล้วก็อเล็กกาเซียนะครับแกนิตชาก้าอดีตนักเตะของอาร์เซนอลนะครับเจอลิเวอร์พูลด้วยนะครับ รู้จักรู้ไส้เลือดพุ่งลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เชลมี่ฟิมปงนะครับ แล้วก็มีโยนัสฮอปมันฟอเรียนเวสนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นวิกเตอร์โบนิเฟสนะครับผม โอเคตามนี้เลยครับจัดไป นะครับส่วนทางฝั่งของ เรอัลมาดริดกับเอซีมิลานก็น่าสนใจ นะครับ คู่นี้นี่สูสีมากๆสถิติเก่าสถิติเก่าที่เจอกันนี่โอ้โหเจอกันมันหลายนัด มากๆ สองพันสาม เรอัลมาดริดชนะไป สามหนึ่ง นะครับผม สองพันสิบ นะครับเจอกันอ่าเป็นทางเรอัลมาดริด ชนะมิลาน สองศูนย์ ไปเยือนมิลานเสมอ สองสอง นะครับไม่แพ้เลยนะครับสำหรับเรอัลมาดริดแล้วก็ กระชับมิตร นะครับมิลานชนะเรอัลมาดริด สี่สอง เรอัลมาดริดชนะมิลาน สามหนึ่ง นะครับแล้วก็กระชับมิตรอีกครั้งหนึ่งเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็กระชับมิตรอีกเรอัลมาดริดชนะ สามสอง แล้วก็ เรอัลมาดริดชนะหนึ่งเอ่อเอซีมิลานชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ใช่ใช่ก็คือ พูดง่ายๆว่าเมื่อก่อนนี่เคยเจอกันในแชมเปี้ยนลีกด้วย ใช่ใช่ นะครับ แต่นานมากนะ ใช่ เอซีมิลานชนะเรอัลมาดริด หนึ่งศูนย์ใช่ใช่เมื่อก่อนมี หนึ่งศูนย์ ด้วย ใช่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 ครับ โอ้โห สนุก อ่ะมาดู line up กันสักนิดนึง นะครับผมเจ้าถิ่นเรอัลมาดริดมาระบบ สี่สามหนึ่งสอง นะครับเป็นอังเดรลูนิน นะครับที่ยังคงได้ลงสนามเออลืมไปพี่แจ้เจอทีมเก่าด้วยเพราะพี่แจ้คาร์โลเชลติเคยเป็นนักเตะของ เอซีมิลานและเป็นกุนซือของเอซีมิลานด้วยครับ ใช่ครับคาร์โลเชลตินะครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่โอ้โหสองเด้งเลยนะเคยเป็นโค้ชของมิลานด้วยแล้วก็เจอเป็นนักเตะของมิลานด้วยนะครับสำหรับคาร์โลเชลติ นะครับโกของฝั่งของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดมาระบบ สี่สามหนึ่งสอง มีอังเดรลูนิน เป็นโกนะครับกองหลังสี่คนใช้ลูคัสบาสเกตเอแดนเมลิเตาอันโตนิโอลูดิเกอร์แฟลองเมนดี้ฟิติโกบาลเบเดโอเลเลียงชูอาเมนีลูก้าโมดิชจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็คิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับ อ่าปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับมีไมมาอียองเป็นผู้รักษาประตูนะครับ สี่สองสามหนึ่ง นะครับกองหลังมีเทโอเฮนันเดส ซาฮินยาปาโบลวิชฟิคาโยโทโมรินะครับแล้วก็เอเมอร์สันโดยอนะครับเป็นนักเตะของสเปอร์นะครับ เคยอยู่กับสเปอร์มาก่อนนะครับสำหรับเอเมอร์สันโดยอกองกลางมีรูเบนลอตัสชีกยูซุฟโฟฟาน่า อ่าแล้วก็มีราฟาเอลเลอานะครับเทียนี่ไรเดอร์แล้วก็คริสเตียนพูลิสิต อาวาโรโมราต้าหน้าเป้าครับเจอทีมเก่าด้วยครับอาวาโรโมราต้าเพราะเคยเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดมาก่อนนะครับผม ไม่แคล้วมาเจอทีมเก่าอีกแล้วนะครับอาวาโรโมราต้านะครับ คาร์โลเชฟติกับปาโลโฟเซกา ผมว่าเรอัลมาดริดเบียดมิลานได้ สองหนึ่ง นะ เรอัลมาดริดชนะ สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สปอร์ติ้งลิสบอนเพิ่งเปลี่ยนโค้ชนะครับเพราะว่าตอนนี้รูเบนอมอริมไม่มาแล้วนะครับ ไม่ได้คุมแล้วนะครับหรือยังได้คุมอยู่ยังได้คุมอยู่อีกเหรอเจอเป๊ปกวาร์ดิโอล่าโอ้โห ส่งท้ายก่อนจะมาคุมแมนยูนะครับรูเบนอมอริม นะครับผมโอ้โหโกเป็นใครครับฟังโกอิสราเอล โอ้โหของสปอร์ติ้งลิสบอน นะครับผม โอ้โห ก็ดูแล้วน่าจะเป็นทางแมนซิตี้แหละครับที่จะบุกชนะสปอร์ติ้งลิสบอนสองประตูต่อหนึ่ง นะครับผมสูสีมากๆอย่างนี้คงให้แค่เบียดเท่านั้นแหละครับ ไม่สามารถจะบุกไปถล่มได้แต่ดูแล้วเกรดบอล ภาพรวมอะไรทางเรือใบสีฟ้ายังดูดีกว่า นะครับ คืนนี้เก้าคู่ครับพรุ่งนี้ก็อีกเก้าคู่ครับวิเคราะห์ไปเลยดีกว่าครับ line up น่ายังไม่มาแต่ไม่เป็นไรวิเคราะห์ได้ขับบุตวิลล่าวิลล่าดูดีกว่าชัดเจน นะครับอ๋อยังไม่มานะครับโอเคครับ ขับบุตวิลล่าวิลล่าบุกชนะขับบุตเลย สามหนึ่ง ขับบุตแพ้วิลล่า หนึ่งสาม นะครับ แล้วก็ชัคเตอร์โดเนต ชัคเตอร์โดเนตกับยังบอยเบิร์นนะครับผมชัคเตอร์โดเนตยังบอยเบิร์นชัคเตอร์โดเนตชนะยังบอยเบิร์น หนึ่งศูนย์ แล้วกันครับ บาเยิร์นมิวนิก ชนะเบนฟิก้าผมว่า สี่หนึ่ง นะครับเฟเยนูร์ดชนะซาบวกสองประตูต่อหนึ่งเซเวน่าชูเรด้าแพ้บาร์เซโลนาผมว่าศูนย์เท่าไหร่ดี ศูนย์สอง ถึงแม้ว่าเซเวน่าชูเรด้าหรือเลสตาเบลเกตเขาจะมีศักดิ์ว่าเป็นแบบเหมือนขุมนรกทีมเยือนใครไปเยือนโอกาสแพ้สูงมากแต่ผมว่าบาซ่าชั่วโมงนี้หยุดเขายากครับดูแล้วยังไงก็ต้องเป็นทาง เซเวน่าชูเรด้าที่แพ้แน่นอนนะครับมีทีมที่หยุดบาซ่าได้นะคือโอซาซูน่า โอซาซูน่าชนะบาซ่าไป สี่สอง จำได้ใช่ไหม อ่าเซเวน่าชูเรด้าบอกว่าแพ้บาซ่า ศูนย์สอง ดีไม่ดี ศูนย์สาม ด้วยโดนถล่มด้วย โดนบาซ่าบุกถล่มเลยด้วยดีไม่ดีอินเตอร์อาร์เซนอลคู่นี้มีความหลังครับ อินเตอร์เจออาร์เซนอลตอนนั้นอินเตอร์มีตอโดเป็นโกใช่ใช่ อาร์เซนอล มีเวนเกอร์คุมมีอองลีมีอะไรอย่างเงี้ยเยนเลมันหรือเปล่าไม่แน่ใจโกนะ อ่าอ่าแต่ว่าทางฝั่งของอินเตอร์เป็นตอโดแล้วอินเตอร์แพ้อาร์เซนอลไป หนึ่งห้า นะครับแต่อินเตอร์ก็ก่อนนะก่อนที่จะโดน หนึ่งห้า ก็บุกถล่มอาร์เซนอลก่อน สามศูนย์ จำได้มีเอ็กตอร์คูเปเป็นโค้ชเจอกับเซงวิงเกอร์นะครับตอนนี้เปลี่ยนโค้ชนะครับเป็นซิโมเน่อินซากี้เจอกับมิเคลอาร์เตต้าซึ่งผมว่าอาร์เซนอลจะบุกชนะอินเตอร์ครับแต่ผมว่าไม่น่าถึง ห้าหนึ่ง ผมว่า อินเตอร์กับอาร์เซนอลผมว่าอาร์เซนอลจะบุกชนะอินเตอร์ สองหนึ่ง อินเตอร์หนึ่งอาร์เซนอลสอง นะครับ อาร์เซนอลชนะอยู่ดีครับใช่ครับใช่ อินเตอร์มิลานเจออาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงกับแอตเลติโกมาดริด ปารีสแซงต์แชร์กแมงแอตเลติโกมาดริดโอ้โหคู่นี้มันนะ สนุกแน่นะครับหลุยส์เอริเก้เจอกับเดียโก้ซิเมโอเน่คนสเปนด้วยเอ่อซิเมโอเน่มันอาร์เจน ใช่อาร์เจนตินาแต่ว่าหลุยส์เอริเก้ก็น่าจะรู้ทางแอตเลติโกมาดริดเพราะตัวเองก็เคยคุมบาร์ซ่ามาก่อนเคยเป็นนักเตะของบาร์ซ่า แต่ผมว่าไม่ง่ายแอตเลติโกมาดริดน่าจะแข็งแข็งไงไม่รู้ผมว่าเปเช่มีสิทธิ์แพ้คาบ้านเลย นะครับเปเช่หนึ่งแอตมาดริดสามแล้วกันครับ แอตเลติโกมาดริดบุกชนะเปเช่สามหนึ่ง อ่า แล้วก็สปาร์ตาปรากกับแบดคู่นี้สูสีมากครับ ผมว่าเสมอกันศูนย์ศูนย์น่ะจืดๆเลย น่ายิงกันไม่ได้
ค่าเข้า
นะครับ
ไม่มีค่ามาถ่ายรูปด้วยกับอะไร
แล้วก็
ไม่มี
หมดยังครับยังไม่หมดใช่ไหมครับอ๋อสุดท้ายพอดีเลยนะครับสตุตการ์ดกับอตาลันตานะครับสตุตการ์ดกับอตาลันตาโอ้ตัวเจ็บเยอะสตุตการ์ดเจอกับอตาลันตาอตาลันตาฟอร์มดีมากๆนะจากที่บุกถล่มนาโปลี สามศูนย์ เนี่ยผมว่าตุตการ์ดเขาคงไม่แพ้แพ้อตาลันตาผมว่าแพ้ หนึ่งสาม อ่ะตุตการ์ดหนึ่งอตาลันตาสามครับอตาลันตาบุกชนะตุตการ์ด สามหนึ่ง นะครับผมทั้งหมดนี้ก็คือ UCL Live นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอาจจะไม่ได้มาทุกนัดแต่อย่างน้อยๆผมก็ยังมานะครับผมวันนี้ โอ้โหเซลติกกับไลป์ซิกเหรอเออน่าสนใจ ให้สักครู่แล้วกันเซลติก สี่สามสาม นะครับมีแคสเปอร์ชไมเคิลเป็นผู้รักษาประตูนะครับใช่ตอนนี้เป็นแคสเปอร์ชไมเคิลแล้วโจฮาร์ทแขวนถุงมือแล้วนะครับเลิกเล่นไปแล้วนะครับไม่ได้อยู่กับเซลติกแล้วนะครับมือหนึ่งแล้วเป็นแคสเปอร์ชไมเคิล กอง โอ้โหแล้วก็มีแคลลัมแม็กเกเกอร์ใช่ไหมอ่าที่ดังๆหน่อยแล้วก็มีเคียวโงะฟูรุฮาชินะครับนักเตะทีมชาติญี่ปุ่น นะครับผม โอ้มีเลโอฮาตาเตะด้วยนะครับผมก็ญี่ปุ่นเช่นเดียวกันจริงๆเป็นไดเซนเมเอดะด้วยนะโหญี่ปุ่นสามคนเลยนะ โอ้โหเซลติกนี่นักเตะญี่ปุ่นเยอะมากนะครับแล้วตัวฝั่งของทางไลป์ซิกนี่มีปีเตอร์กุลัชชี่นะครับ โอ้โห เบนจามินเฮนริกเบนจามินเซตโก้หรือโอเปนด้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคนี่คร่าวๆประมาณนี้หรือเออแถมให้อีกสักครู่เลยกันนะครับโอเค จัดไปนะครับสิบแปดคู่รวดเลยนะครับวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับสำหรับ UCL Live ทั้งหมดนี้ก็คือ UCL Live แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ